นิทานอีสปเรื่องหญิงสาวและถังนม หญิงสาวได้ฝันกลางวันพร้อมกับรำพึงรำพันกับตัวเองว่า ถ้าเราขายนมถังนี้ไปเงินที่ได้เราจะเอาไปซื้อไข่ไก่มาฟักเป็นตัว ซื้อสัก300ฟอง เผื่อไว้ว่าอาจเสียหรือถูกสัตว์อื่นกิน ก็คงจะเหลือสัก250ตัวเป็นอย่างน้อย หญิงสาวชาวชนบทยังคงฝันต่อไปว่า พอมันฟักเป็นตัวแล้วมันก็จะโตเต็มที่ในช่วงปีใหม่พอดี และในช่วงปีใหม่เราก็จะมีเงินซื้อเสื้อผ้าสวยๆใส่ไปงานรื่นเริงในหมู่บ้าน บรรดาชายหนุ่มทั้งหลายก็คงตกใจในความงามของเราเป็นแน่ และเข้ามาหวังจะเอาชนะใจเพราะอยากจะได้เราเป็นคู่ครอง เราจะพยักหน้าหรือจะสั่นศีรษะดี ไม่ได้ เราจะต้องสั่นศีรษะและปฏิเสธชายหนุ่มทุกคน หญิงสาวพูดพลางยิ้มอยู่ผู้เดียว ในขณะที่หญิงสาวชาวชนบทกำลังจินตนาการฝันหวานอยู่นั้น ถังน้ำนมใบที่หล่อนเทินบนศีรษะนั้นก็เอียงเอนและหล่นลงมาจากศีรษะน้ำนมไหลนองเต็มพื้นความฝันของหญิง สาวจังมาลายหายไปในเวลาเพียงชั่ววินาทีเดียว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนเราอย่ามัวแต่เพ้อฝันควรทำตามความฝันนั้นด้วยจึงจะเกิดผล พุทธภาษิต อโมคังทิวสังกรีราอปเปนพหุเกนวา ยังยังวิวหเตรติตทูนันตัสสะชีวิตัง ควรทำวันคืนไม่ให้เปล่าจากประโยชน์น้อยหรือมาก เพราะวันคืนผ่านบุคคลใดไปชีวิตของบุคคลนั้นย่อมพร่องจากประโยชน์นั้น